Mobile Suit Gundam Witch from Mercury
คุณรู้นะว่าคุณต้องวางไว้ที่ไหน <laughs>
ตื้อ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  เป็นประตูที่ดีที่สุดในการชวนคนที่ไม่เคยดูกันดั้มมาดูกันดั้มครับ ผมพูดจริง ๆ และผมก็ยังยืนยันว่า ถ้าเกิดมีคนอยากดูกันดั้มแล้วเขาไม่ชอบหุ่นอะยื่น Witch from Mercury ไปให้เขากิน เขาอาจจะแบบโอ้ยไม่กินไม่เอาไม่ชอบพอกัดเข้าไปคำแรกปุ๊บเอออร่อยนี่หว่า
อ่ะพูดได้ดี
เขาก็จะกินไม่หยุดเลยงอมกันว่าอร่อยมากเลย
<chuckles>
<laughs> แต่มันก็จะเป็นดาบสองคมเช่นกัน พอคุณรู้สึกว่า Witch from Mercury มันสนุกมาก เฮ้ยนายอันนั้นภาคอื่นเป็นไงอ่ะอ่าอ่าอ่า
<laughs>
อ่า
เมื่อคุณยื่นผลไม้แห่งปัญญาให้เขาหนึ่งลูก โดยที่ไม่ได้บอกว่าลูกอื่นน่ะมันไม่ได้แดกง่ายๆอย่างนี้หรอกนะ
อ่ามันมันก็จะประมาณ Witch from Mercury ตอนศูนย์แต่มันแย่กว่านั้นอีกสมมติคุณบอกให้เขาไปดู Seed อะ Seed ตอนแรกอะมันก็ตายคือคนละที่เลยนะเว้ย
ไม่ มันก็จริงแฮะเออก็ถูกนะ
หรือดับเบิลโออ่ะมาถึงมันพูดเรื่องศาสนาว่าสงครามแด่พระผู้เป็นเจ้า
ก็
เราจะใช้ค้อนเหล็กลงทัณฑ์พวกนอกรีตแบบอ่า
การที่ข้อเสียที่แบบว่าเอา Witch from Mercury ป้อนให้แล้วแบบลูกที่สองไม่น่ากลัวทุกลูกเลย
เออคือแบบถ้าเขาไปไหนต่อดีวะเนี่ยมันแบบอ่าทำไงดีนะ ไอ บี โอ อ่ะ ไอ บี โอ ก็แรงงานเด็กอายุต่ำกว่าเกณฑ์นะครับคุณ เออเออเออใช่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 โยนไปวิวหนึ่งโยนไปวิวหนึ่งแต่ถ้าคุณโยนไปวิวหนึ่งเฮ้ยคุณสไตล์เท่มากเลย มันมาจากไหน
เฮ้ยอันนั้นถูกทางแล้วอันนั้นถูกทางแล้ว
มันมันก็ดูพาคุณไปได้แหละ เออก็นั่นแหละฮะ ก็เอาเป็นว่าได้แหละ
ไม่แต่